เมื่อเงินกลายเป็นพลังงาน และพลังงานกลายเป็นอำนาจ ในทุกยุคของมนุษยชาติ เงินคือเครื่องมือที่เราสร้างขึ้น เพื่อจัดการกับสิ่งที่ซับซ้อนที่สุดในโลก นั่นคือความเชื่อ มันคือข้อตกลงเงียบๆที่ทุกคนยอมรับร่วมกัน ว่ากระดาษหนึ่งแผ่น เหรียญหนึ่งเหรียญ หรือแม้แต่ตัวเลขบนหน้าจอ มีค่าที่มากกว่าตัวมันเอง แต่ในศตวรรษที่ 21 สิ่งที่เราเคยเชื่อกำลังถูกท้าทาย เพราะเงินกำลังกลายเป็นสิ่งที่ต่างออกไปโดยสิ้นเชิง 1. เงิน ในฐานะพลังงาน แซมสัน มาว นักกลยุทธ์ชาวแคนาดา และหนึ่งในผู้นำการเคลื่อนไหวด้าน Nation State Adoption ของ Bitcoin กล่าวไว้ว่า ตอนนี้เงินคือพลังงาน และข้อมูลในเวลาเดียวกัน เพราะ Bitcoin คือเงิน ในประโยคเดียวสั้นๆ เขาได้ยกเครื่องความหมายของเงินทั้งหมดที่โลกเคยรู้จัก ลองจินตนาการดู ถ้าพลังงานที่เราใช้ทุกวันสามารถแปลงกลับมาเป็นมูลค่าได้โดยตรง เหมือนประเทศที่มีน้ำตกสามารถกลั่นพลังน้ำออกมาเป็นเงิน หรือโรงไฟฟ้านิวเคลียร์สามารถแปลงพลังงานส่วนเกิน เป็นสินทรัพย์เก็บมูลค่าที่หมุนเวียนทั่วโลกได้ bitcoin ทำให้สิ่งนั้นเกิดขึ้นจริง เพราะในระบบของมัน พลังงานถูกใช้เพื่อขุดหรือ mining บล็อกใหม่ๆ และพลังงานที่ใช้ไปนั้นถูกบันทึกลงในเครือข่ายในรูปของค่าพลังงาน มันคือพลังงานที่กลายเป็นเงินโดยสมบูรณ์แบบที่สุดในประวัติศาสตร์ 2. พลังงานส่วนเกิน คือความมั่งคั่งรูปแบบใหม่ แซมสันยกตัวอย่างประเทศหนึ่ง ภูฏาน ประเทศเล็กๆ ที่ไม่มีอุตสาหกรรมใหญ่โต ไม่มีการส่งออกสินค้าทั่วโลก แต่มีพลังงานน้ำมากเกินความต้องการภายในประเทศ สิ่งที่ภูฏานทำคือใช้พลังงานส่วนเกินนั้นขุด bitcoin พลังงานที่เดิมทีจะสูญเปล่า กลับถูกเปลี่ยนเป็นสินทรัพย์ดิจิทัลที่ส่งออกได้ทั่วโลก ภูฏานใช้ bitcoin ที่ได้จากพลังน้ำไปสร้างสนามบินใหม่ สนามบินที่สร้างจากพลังงานไม่ใช่ภาษี และนี่คือภาพจำลองของเศรษฐกิจพลังงานดิจิทัล ที่อาจกลายเป็นโมเดลใหม่ของประเทศในศตวรรษนี้ 3. จากพลังงานฟอสซิล สู่พลังงานข้อมูล ในศตวรรษก่อน โลกวัดความมั่งคั่งจากน้ำมัน เพราะใครกุมพลังงานได้ คนนั้นคุมโลก แต่นับจาก bitcoin ถือกำเนิดในปี 2009 พลังงานไม่ได้อยู่แค่ในบ่อหรือน้ำมันอีกต่อไป มันอยู่ในข้อมูลที่สามารถเดินทางได้ด้วยความเร็วแสง bitcoin ทำให้พลังงานกลายเป็นสิ่งที่เคลื่อนย้ายได้ จากโรงไฟฟ้าใน El Salvador ไปยังกระเป๋าเงินดิจิทัลที่กรุงเทพภายในไม่กี่วินาที 4. ประเทศพลังงานจากน้ำมันสู่ hash rate แซมสันพูดชัดเจนว่า ประเทศที่มีพลังงานส่วนเกินในยุค bitcoin จะกลายเป็นประเทศมหาเศรษฐีใหม่ ในศตวรรษที่แล้ว มหาอำนาจคือผู้ครอบครองน้ำมัน สหรัฐอเมริกา ซาอุดิอาระเบีย รัสเซีย แต่ในศตวรรษหน้า อาจเป็นภูฏาน El Salvador หรืออินโดนีเซีย ที่ใช้พลังงานสะอาดขุด bitcoin แทนการเผาเชื้อเพลิง 5. เมื่อรัฐบาลเริ่มตระหนัก ว่าระบบเดิมกำลังล่ม ในโลกของ fiat money หรือเงินที่พิมพ์โดยรัฐ รัฐบาลคือศูนย์กลางของทุกอย่าง พวกเขากำหนดอัตราดอกเบี้ย กำหนดการพิมพ์เงิน และบางครั้งกำหนดแม้แต่มูลค่าชีวิตของผู้คน แต่ในปี 2023 ถึง 2024 รัฐบาลหลายแห่งเริ่มตระหนักว่า ระบบนี้เริ่มกินตัวเอง สหรัฐอเมริกามีหนี้สาธารณะกว่า 37 ล้านล้านดอลลาร์สหรัฐ หรือประมาณ 1,221 ล้านล้านบาท และต้องพิมพ์เงินเพิ่ม เพื่อชำระดอกเบี้ยของเงินที่พิมพ์ไว้ก่อนหน้า มันคือวงจรหนี้ไม่มีที่สิ้นสุด แซมสันเรียกสิ่งนี้ว่า The Machine that consumes money แปลว่ารัฐบาลคือเครื่องจักรที่กินเงินเพื่ออยู่รอด และเมื่อไม่มีเงินเหลือ รัฐบาลเริ่มหันไปหาวิธีใหม่ เพื่อดึงเงินจากประชาชน เช่นภาษีทรัพย์สิน ภาษีมรดก หรือแม้แต่ภาษีจากกำไรที่ยังไม่เกิดขึ้นจริง 6. bitcoin ทางออกเดียวที่ไม่ต้องพิมพ์เพิ่ม สิ่งที่แซมสันเสนอไม่ใช่การยก bitcoin ให้รัฐถือ แต่คือการทำให้รัฐเข้าใจมัน ถ้ารัฐมีพลังงาน รัฐสามารถขุด bitcoin เองได้ ไม่ต้องพิมพ์เงิน ไม่ต้องยึดทรัพย์ เพียงแค่ใช้พลังงานของตัวเอง แปลงเป็นสินทรัพย์ใหม่ มันคือการถอนรัฐออกจากวงจรการพิมพ์ โดยไม่ต้องทำลายรัฐ 7. เมื่อรัฐบาลยอมรับ bitcoin มันเปลี่ยนทุกอย่าง เพราะทันทีที่รัฐใดประกาศให้ bitcoin เป็นเงินถูกกฎหมาย ประชาชนจะไม่ต้องกลัวว่าฉันผิดกฎหมายหากถือมัน พลังของศรัทธาในกฎหมายจะถูกย้ายจากเงินของรัฐไปสู่เงินของเครือข่าย แซมสันกล่าวไว้ในสัมภาษณ์ว่า เราไม่ต้องการการล่าแม่มดต่อผู้ถือ bitcoin และทางเดียวที่จะหยุดการล่าแม่มดได้ คือทำให้ทุกคนกลายเป็นแม่มด นั่นคือทำให้ทุกคนถือ bitcoin รวมถึงรัฐบาลเอง 8. เส้นแบ่งใหม่ระหว่างรัฐและประชาชน ในยุคที่เงินคือข้อมูล เส้นแบ่งระหว่างอำนาจรัฐและอำนาจประชาชนเริ่มเลือนราง เมื่อก่อนรัฐสามารถปิดบัญชีธนาคารของใครก็ได้ แต่วันนี้ถ้าคุณถือ bitcoin ไม่มีใครสามารถกดปุ่มลบเงินของคุณได้อีก นี่คือครั้งแรกในประวัติศาสตร์ที่อำนาจในการครอบครองเงิน ไม่ขึ้นกับระบบแต่ขึ้นกับรหัสที่คุณถืออยู่ แล้วคำถามคือ รัฐบาลจะยอมรับสิ่งนี้ไหม หรือจะเลือกต่อสู้ กับระบบที่เกิดจากพลังงานและข้อมูล ที่ไม่มีศูนย์กลางให้ควบคุมอีกต่อไป เมื่อรัฐเริ่มขุด bitcoin พลังงานกลายเป็นอำนาจใหม่ของโลก ในปี 2021 ประเทศเล็กๆ แห่งหนึ่งในอเมริกากลางได้สร้างประวัติศาสตร์ขึ้น ประเทศที่ไม่มีอิทธิพลในเวทีโลก แต่กลับเป็นประเทศแรกที่กล้าท้าทายระบบการเงินโลก ชื่อของมันคือ El Salvador 1. จุดเริ่มต้นของประเทศ bitcoin El Salvador มีประชากรเพียง 6 ล้านคน และกว่า 70% ของประชาชนไม่มีบัญชีธนาคาร สำหรับหลายคนที่นี่คำว่าระบบการเงิน ไม่ต่างจากประตูปิดที่พวกเขาไม่มีสิทธิ์เข้าไป แต่ในเดือนกันยายนปี 2021 ประธานาธิบดีหนุ่ม ชื่อนายิบบูเคเล่ได้ทำในสิ่งที่โลกไม่คาดคิด เขาประกาศให้ Bitcoin เป็นสกุลเงินถูกกฎหมาย ไม่ใช่แค่อนุญาตให้ใช้ แต่ให้มันมีสถานะเท่ากับเงินดอลลาร์สหรัฐที่เคยใช้มาก่อนหน้านั้น 2. โลกทั้งใบหัวเราะเยาะกับสิ่งนี้ ในวันนั้นนักเศรษฐศาสตร์จำนวนมากออกมาหัวเราะเยาะเย้ยสำนักข่าวโลกตั้งพาดหัวว่า ประเทศยากจนกำลังเล่นของอันตราย นักลงทุนเตือนว่า Bitcoin จะทำให้ El Salvador ล่มจม IMF และ World Bank ออกแถลงการณ์ทันทีว่าไม่เห็นด้วย IMF เตือนชัด Bitcoin ไม่สามารถใช้แทนเงินสกุลหลักได้ เพราะราคามันผันผวนเกินไป แต่นายิบบูเคเล่กลับตอบว่า ผมไม่ได้ทำเพื่อวอลล์สตรีทแต่ผมทำเพื่อประชาชนของผม 3. Bitcoin ไม่ใช่การปฏิเสธรัฐ แต่มันคือการคืนพลังให้รัฐ Samson Mow เข้ามาในภาพในช่วงเวลานั้นเอง เขาคือสถาปนิกคนสำคัญที่อยู่เบื้องหลังสิ่งที่เรียกว่า Bitcoin Bond มันคือพันธบัตรรัฐบาลที่ผูกกับ bitcoin โดยตรง ครั้งแรกของโลก แนวคิดนั้นเรียบง่ายแต่ทรงพลัง โดย El Salvador จะออกพันธบัตรมูลค่า 1,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐ หรือประมาณ 33,000 ล้านบาท แล้วให้ครึ่งหนึ่งใช้ลงทุนในโครงสร้างพื้นฐานขุด bitcoin และอีกครึ่งใช้ซื้อ bitcoin เก็บไว้เป็นสินทรัพย์ของรัฐ และพลังงานที่ใช้ในการขุดทั้งหมด มาจากภูเขาไฟของประเทศ 4. Volcano Energy เงินที่เกิดจากพลังงานดิบของโลก ใต้ภูเขาไฟเทเคอร์พอรัฐบาลได้สร้างโครงการขุด bitcoin ที่ใช้พลังงานความร้อนใต้พิภพ พลังงานสะอาด 100%ที่ไม่มีคาร์บอน พลังงานที่เคยถูกมองข้ามกำลังถูกเปลี่ยนเป็นมูลค่า พลังงานความร้อนใต้พิภพ 95 เมกะวัตต์สามารถขุด bitcoin ได้มากกว่า 1,200 เหรียญ bitcoin ต่อปี คิดเป็นมูลค่าประมาณ 78 ล้านดอลลาร์ หรือราว 2,574 ล้านบาท โดยคิดที่ราคา bitcoin ต่อเหรียญอยู่ที่ 65,000 ดอลลาร์ เงินเหล่านี้ไม่ได้มาจากภาษีประชาชน แต่มาจากพลังงานที่รัฐมีอยู่แล้ว และนั่นคือหัวใจของแนวคิด Bitcoin Energy Economy ที่ Samson Mow ผลักดัน 5. รัฐในฐานะผู้ขุดรายใหญ่ ในอดีตการขุด bitcoin ถูกมองว่าเป็นกิจกรรมของเอกชน กลุ่มนักขุด นักลงทุน หรือบริษัทในจีน แต่หลังปี 2022 เป็นต้นมา แซมสันเริ่มผลักดันให้รัฐเข้ามาในระบบโดยตรง เขาเชื่อว่าการขุด bitcoin ไม่ได้ขัดกับนโยบายรัฐ แต่ตรงกันข้ามมันคือโอกาสทองที่รัฐสามารถสร้างรายได้จากพลังงานที่ไม่ได้ใช้ ประเทศที่มีพลังงานส่วนเกิน จะร่ำรวยจาก bitcoin ประเทศที่ไม่มีพลังงาน จะต้องซื้อพลังงานในรูปของ bitcoin กลับมา 6. แผนที่ใหม่ของโลก โลกในศตวรรษที่ 20 ถูกวาดจากเส้นทางแหล่งน้ำมัน ตะวันออกกลาง รัสเซีย สหรัฐอเมริกา อ่าวเปอร์เซีย แต่โลกในศตวรรษที่ 21 กำลังถูกวาดจากเส้นทางของแหล่งไฟฟ้า ภูฏาน El Salvador ปารากวัย แคนาดา ไอร์แลนด์ ประเทศเหล่านี้มีพลังงานสะอาดราคาถูก และเริ่มเปลี่ยนมันเป็น bitcoin พลังงานที่เคยเป็นของเสียกำลังกลายเป็นทุนสำรองระหว่างประเทศ 7 IMF และการต่อสู้ของโลกเก่า แน่นอน โลกเก่าไม่ได้ยอมง่ายๆ ในปี 2022 IMF ปฏิเสธเงินกู้ 1.3 พันล้านดอลลาร์ หรือประมาณ 42,900 ล้านบาท ให้ El Salvador เพราะความเสี่ยงจากการใช้ bitcoin พวกเขาเตือนว่าการถือครอง bitcoin จะเพิ่มความเสี่ยงทางการคลัง และอาจทำให้ประเทศถูกตัดขาดจากระบบการเงินโลก แต่นายยิบบูเคเล่ตอบกลับในทวิตเตอร์ว่า โลกไม่ได้กลัว bitcoin โลกกลัวว่า bitcoin จะทำงานได้จริง 8 จาก El Salvador สู่ฟิลิปปินส์และอินโดนีเซีย Samson Mow ไม่ได้หยุดอยู่แค่ El Salvador เขาเริ่มขยายแนวคิดไปยังเอเชีย โดยเฉพาะประเทศหมู่เกาะที่มีพลังงานเหลือใช้ ฟิลิปปินส์มีพลังงานน้ำที่สูญเปล่ามากกว่า 3,000 เมกะวัตต์ต่อปี ส่วนอินโดนีเซียมีพลังงานจากภูเขาไฟกว่า 300 แห่ง ซึ่งถ้าเพียง 5% ของพลังงานเหล่านี้ถูกนำมาใช้ขุด bitcoin ประเทศสามารถสร้างรายได้เพิ่มอีกหลายพันล้านดอลลาร์ต่อปี bitcoin กลายเป็นการส่งออกพลังงานในรูปของข้อมูล 9 พลังงานที่เดินทางด้วยความเร็วแสง ถ้าคิดในมุมพลังงาน bitcoin คือระบบที่ทำให้พลังงานในโลกล้นเหลือ สามารถเคลื่อนที่ได้โดยไม่ต้องมีสายไฟ เช่นพลังงานลมในกรีนแลนด์ หรือพลังน้ำในเทือกเขาหิมาลัย สามารถแปลงเป็น bitcoin แล้วส่งมูลค่าไปได้ทั่วโลกในไม่กี่วินาที แซมสันเคยพูดว่า เรากำลังเปลี่ยนพลังงานให้กลายเป็นสินทรัพย์ที่เคลื่อนย้ายได้ และ bitcoin คือเครือข่ายแรกในประวัติศาสตร์ที่ทำแบบนั้นได้จริง 10 จากเงินเฟ้อสู่พลังเฟ้อ ในระบบ fiat รัฐบาลสามารถพิมพ์เงินได้ไม่จำกัด แต่ในระบบพลังงาน พลังงานมีขีดจำกัดทางฟิสิกส์ bitcoin ใช้หลักการเดียวกัน การขุดต้องใช้พลังงานจริง และไม่สามารถสร้างเพิ่มได้ด้วยคำสั่ง มันจึงเป็นเงินที่ผูกกับความจริงทางฟิสิกส์ ต่างจาก fiat ที่ผูกกับคำสัญญาทางการเมือง 11 พลังของกฎหมายที่เปลี่ยนข้าง เมื่อรัฐเริ่มออกกฎหมายรองรับ bitcoin อำนาจของกฎหมายที่เคยค้ำระบบเก่า ค่อยๆ เคลื่อนไปอยู่ข้างเทคโนโลยี ในอดีต การพิมพ์เงินเป็นอภิสิทธิ์ของรัฐ แต่ในวันนี้พลังงานที่รัฐถืออยู่ สามารถสร้างสินทรัพย์ใหม่ได้โดยไม่ต้องพึ่งธนาคารกลาง นั่นคือการเปลี่ยนแกนของอำนาจจากธนาคารกลางไปสู่พลังงานกลาง 12 ความกลัวของระบบเก่า หลายประเทศในยุโรปเริ่มพูดถึงภาษีคาร์บอน ในขณะที่อีกฟากของโลก ประเทศกำลังพัฒนาเริ่มพูดถึงรายได้จากพลังงานสะอาดผ่าน bitcoin โลกถูกแบ่งออกเป็นสองขั้ว ขั้วที่พยายามควบคุมพลังงาน และขั้วที่ปลดปล่อยมัน bitcoin ไม่ได้แค่เปลี่ยนการเงิน แต่มันเปลี่ยนความสัมพันธ์ระหว่างมนุษย์กับพลังงาน 13 พลังงานคือเงิน และเงินคือข้อมูล ถ้าเรามองย้อนกลับไปในประวัติศาสตร์ ทุกยุคของมนุษย์ล้วนถูกขับเคลื่อนด้วยพลังงานรูปแบบหนึ่ง ยุคหินใช้พลังงานจากกล้ามเนื้อ ยุคอุตสาหกรรม คือพลังงานถ่านหิน ยุคดิจิทัล คือพลังงานไฟฟ้า และในวันนี้เรากำลังก้าวเข้าสู่ยุคข้อมูลพลังงาน Information Energy Age Bitcoin คือสัญลักษณ์แรกของพลังงานที่ถูกแปลงเป็นข้อมูลมีมูลค่า 14 แล้วอนาคตของรัฐจะเป็นอย่างไร ในอนาคตอันใกล้ เราอาจเห็นรัฐสองแบบ แบบแรกคือรัฐที่ปิดกั้น bitcoin พยายามเก็บภาษี ปิดเครือข่าย ควบคุมกระเป๋าเงินดิจิทัลของประชาชนตัวเอง แบบที่ 2 คือรัฐที่ยอมรับ bitcoin และสร้างระบบพลังงานของตนเองขึ้นมา เพื่อขุด เก็บ และใช้ bitcoin เป็นทุนสำรองของประเทศ Samson Mow เรียกประเทศกลุ่มหลังว่า Bitcoin Nation State และเขาเชื่อว่าในอีก 10 ปีข้างหน้า จะมีอย่างน้อย 10 ประเทศที่เลือกเดินเส้นทางนี้ 15 จุดเปลี่ยนสุดท้ายของศรัทธา ศรัทธาคือสิ่งเดียวที่ทำให้เงินมีค่า ในอดีตเราเชื่อในทองคำ ต่อมาเราเชื่อในรัฐ แต่ตอนนี้เรากำลังเริ่มเชื่อในคณิตศาสตร์ bitcoin ไม่ได้บังคับให้เราศรัทธา แต่มันพิสูจน์ได้ด้วยตัวมันเอง และนั่นคือเหตุผลที่รัฐไม่อาจมองข้าม เมื่อเงินกลายเป็นพลังงาน เมื่อพลังงานกลายเป็นข้อมูล และเมื่อข้อมูลกลายเป็นอำนาจ คำถามสุดท้ายคือ รัฐจะยอมรับมัน หรือจะถูกโลกใหม่ กลืนหายไป พร้อมระบบที่มันสร้างขึ้นเอง ขอบคุณที่ติดตาม stackzat แล้วพบกันใหม่ในตอนต่อไป
Stacksats, stayhumble.